ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนหาเรื่องนะคะ ในเที่ยวนี้มีสุขค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปท่องเที่ยวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดตราดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่วัดแสนตุ้งนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ภายในพระอุโบสถวัดแสนตุ้งค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งในจังหวัดตราด มีพระครูทัชลักษณ์บริหารดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสมากว่า 10 ปีแล้วค่ะ ภายในพระอุโบสถนี้นะคะจะประดิษฐานพระพุทธชินราช และเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่มีอยู่ประจำอุโบสถหลังนี้นะคะ และบริเวณโดยรอบพระพุทธชินราชนะคะ ตามผนังก็จะตกแต่งด้วยลวดลาย พระสีทองในอิริยาบถของปางต่างๆค่ะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบสวยงามนะคะ ลักษณะจะเป็นตารางบนพื้นผนังสีเขียวค่ะ ในอดีตพระอุโบสถหลังนี้นะคะ ก็ได้ถูกทิ้งรกร้างมานานมาก จนกระทั่งท่านเจ้าอาวาสได้ร่วมกับญาติโยมนะคะ ก็ได้มาสานต่อ แล้วก็เริ่มดำเนินการสร้างจนแล้วเสร็จฝังลูกนิมิตเมื่อปี 2553 ค่ะ
ปีฝังลูกนิมิตนี่ก็ปีพ.ศ. 2553นะตอนที่อาตมามาอยู่นะเขาสร้างทิ้งไว้กันแล้วก็ นานนานมากแล้ว นะพออาตมามาอยู่ก็มา บูรณะก็คือมาต่อมาสานต่อของเขา จนเสร็จก็มีโยมเขาก็เอากฐินมาถวายเป็นล้านอย่างเงี้ยเราก็ได้ซ่อมได้ต่อให้เขาจนเสร็จ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดที่มีคนพูดถึงกันมากที่สุดนะคะ ก็คือพระร่วงโรจนฤทธิ์หรือว่าพระองค์ดำที่ประดิษฐานอยู่ตรงศาลา ซึ่งศาลานี้ก็มีชื่อว่าศาลาพระร่วงโรจนฤทธิ์ค่ะ
เขาเรียกพระร่วงโรจนฤทธิ์นะที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์พระศักดิ์สิทธิ์องค์ดำที่เขาได้เราจะได้ยินเขาเรียกกันนะชาวบ้านที่นี่เขาจะเรียกพระร่วงโรจนฤทธิ์ก็จะเรียกแล้วก็อย่างศาลาพระร่วงเนี่ยเราก็มาซ่อมแซมมาต่อให้มัน เวลาโยมเข้ามาเขาจะได้มาไหว้มากราบพระมาสักการะบูชาอย่างพระร่วงที่เนี่ย เขาก็นะเป็นที่ชาวบ้านแสนตุ้งเขาจะนะมีความศรัทธานับถือกันคนจังหวัดตราดเขาก็นับถือกันนะ
ทำไมอะคะพระอาจารย์เล่าประวัติพระร่วง
เขา ก็คือตอนที่เขาสร้างตอนแรกนะก็ อดีตเจ้าว่าก็คือพระอาจารย์ประดิษฐ์นะพระประหลัดประดิษฐ์นะที่เขาก็สร้างไว้ก็ฝันเห็นพระองค์ดำมายืนอยู่ข้างนะข้างเตียงข้างที่นอนของเขาอะนะเขาฝันเห็นแล้วเขาก็เลย นะเขาว่าชื่อพระร่วงเขาก็เลยสร้างขึ้นสร้างพระร่วงแล้วก็องค์ดำขึ้นนะเป็นพระที่ดำๆมาอยู่ข้างๆเขา แล้วก็เลยสร้างขึ้นแล้วก็ชวนญาติโยมสร้างขึ้นปีพ.ศ. 2517 สร้างด้วยชาวบ้านในองค์พระท่านน่ะ จะเป็นโอ่ง แล้วก็จะมีวัตถุมงคลเยอะนะสมัยหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดที่เป็นเกจิดังสมัยนั้นนะชาวบ้านที่เขาได้พระเหรียญมาเขาจะใส่ ไปเต็มหมดนะของขลังอยู่ในองค์พระนะเยอะนะเขาสร้างไว้แล้วก็คนที่นี่เขาก็ สักการะบูชาของเขาเขาไหว้นับถือเขาทางจังหวัดตราดก็เยอะอาตมามาอยู่เนี่ย คนที่นี่เขาศรัทธากันเยอะนะแล้วก็ มาบนบานศาลกล่าวอะไรของเขาแล้วแต่นะแล้วแต่ความเชื่อของเขาเขาก็จะได้ตามความปรารถนาเขาหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างที่ไก่สองตัวที่เข้ามาปัจจุบันนี่เขาก็มาบน แล้วก็นะเขาได้ตามความประสงค์เขาก็ซื้อมาถวายให้นะเขาก็ซื้อมาอย่างเนี้ย
ที่เขามาบนกันต้องระบุไหมคะว่าเขาจะ แก้บนด้วยอะไร
ก็บางคนเขาก็ แต่เห็นก็บางคนว่าเอาไข่100 ฟองไข่500 ฟองไข่ต้มเขาก็เอามาแก้บนนะจะเห็นที่เห็นแต่มาเห็นจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ เอาพวกรูปปั้นไก่อะไรนี่แหละเขาจะมาเห็นที่เขาเอามาแก้บนกันแล้วก็มีผลไม้บ้างอะไรบ้างนะที่เราไปเห็นแต่เราเองไม่รู้ว่า เขาบนอะไรกันที่มาตรฐานที่สุดก็คือเห็นไข่ แล้วก็เอารูปไก่มาเนี่ยบางคนก็ไม่ทราบถามว่าเจ้าวาดเกิดปีละกาหรือ เห็นมีไก่เต็มเลยเอาไก่มาบอกเปล่าหรอกเขามีความศรัทธานะหลวงพ่อพระร่วงองค์ดำเขาบนไว้เขาประสบความสำเร็จเขาก็นะเอามาแก้บนเขาเป็นเช่นนั้นเอง
นอกจากพระร่วงโรจนฤทธิ์องค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านหน้าแล้วนะคะ ภายในบริเวณศาลาก็มีองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์นำมาประดิษฐานไว้ให้ประชาชนได้กราบไหว้ภายในศาลาด้วยค่ะ และก็ยังมีพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายอย่างที่นำมาประดิษฐานไว้ภายในศาลานี้นะคะ ให้ประชาชนได้มากราบไหว้บูชาทำบุญและก็ขอพรค่ะ ค่ะแล้วก็ศาลาหลังที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นศาลาที่ไว้สำหรับให้พุทธศาสนิกชน แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาสักการะบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ หรือว่าหลวงพ่อดำค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำบุญภายในบริเวณศาลานี้นะคะ ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่บ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่เราจะมาเอาดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็แผ่นทองนะคะ เพื่อที่จะไปสักการะพระร่วงโรจนฤทธิ์ค่ะ แล้วก็พระปางต่างๆ หลังจากเอาดอกไม้ธูปเทียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ทำบุญ แล้วแต่ศรัทธาค่ะ ใส่ลงไปในนี้เลย จากนี้นะคะก็ยังมี วัตถุมงคล นำมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ มีพระร่วงโรจนฤทธิ์ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ปกติก็จะมีพระที่มาให้พรแล้วก็มารอรับสังฆทานเพื่อที่ให้สาธุชน แล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวค่ะ ได้ทำบุญอยู่ตรงจุดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราหู เดี๋ยวเราจะหยอดเหรียญลงไปนะ ไม่รู้ว่ามีเสียงออกมาหรือเปล่า ได้เฉพาะเหรียญ5เหรียญ10
ญาติโยมทั้งหลายที่มาทำบุญในวันนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลาย
อันนี้ก็ใช้หยอดเหรียญเหมือนกันนะคะ เป็นองค์พระพิฆเนศค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพระพุทธเจ้าน้อย อันนี้ก็สำหรับหยอดเหรียญเหมือนกัน เด็กๆน่าจะชอบนะคะ อันนี้ค่ะพระสังฆจาย ให้รูปท้องนะคะ แล้วก็หยอดเหรียญ แล้วก็ขอพร มีพระประจำวันเกิดทั้ง7วันเกิดค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ เป็นพระปางนาคปกค่ะ ก็จะมีบาทนะคะ เอาไว้ให้คนใส่เหรียญหรือว่าใส่แบงค์ธนบัตรก็ได้ค่ะทำบุญในนี้ บริเวณภายในวัดนะคะก็จะมีความร่มรื่น แล้วก็จะมีเรื่องราวทางพุทธศาสนาผ่านรูปปั้นในพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ อย่างเช่นขณะที่ทรงตัดพระเมาลี เปล่งพระวาจาอธิษฐานเพศบรรพชิต แล้วก็ตอนที่พระพุทธเจ้านะคะ ทรงบำเพ็ญทุกกิริยา ด้วยการขบฟันด้วยฟัน การกลั้นหายใจและการกดอาหารจนร่างกายซูบผอม เหลือแต่หนังติดกระดูก แต่จากการทดลองได้ 6 ปี ท่านก็ทรงเห็นว่านี่ก็ยังไม่ใช่ทางพ้นทุกข์นะคะ จึงทรงเลิกบำเพ็ญทุกกิริยาค่ะ แล้วก็หันมาฉันอาหารตามเดิม นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัด ให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว ได้สักการะกราบไหว้ แล้วก็รำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติค่ะสำหรับการเดินทางมาทำบุญและมาเที่ยววัดแสนตุ้งนะคะ ก็สะดวกสบาย วัดจะอยู่ติดกับถนน ทางเข้าก็ไม่ลำบากค่ะสำหรับจังหวัดตราดนะคะ ที่มีฝนตกชุก ก็สามารถเดินทางมาทำบุญได้ตลอด และมาเที่ยวชมวัดได้อย่างสะดวกค่ะสำหรับวัดแสนตุ้งนะคะ ไม่มีการบันทึกขึ้นมาเลยว่าเกิดมาตั้งแต่สมัยใด แต่ว่าจากคำบอกเล่าของพระครูธัชลักษณ์บริหาร ท่านเจ้าอาวาสนะคะ ที่ได้สืบถามจากคนเฒ่าคนแก่ค่ะ แล้วก็ได้เล่าว่าในสมัยก่อนนะคะ ที่บริเวณวัดนี้ก็จะเป็นทุ่งนา จนกระทั่งมาเป็นวัดค่ะ แล้วก็อดีตเจ้าอาวาสที่เริ่มพัฒนาวัดก็คือพระประหลัดประดิษฐ์ต่อมาก็เป็นอาจารย์สวัสดิ์นะคะ แต่ด้วยท่านชราภาพมากแล้วนะคะ สิ่งต่างๆภายในวัดก็ชำรุดทรุดโทรมจนกระทั่งท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันที่มีนามว่าพระครูทัชรักษ์บริหาร ที่ได้ร่วมกับญาติโยมผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ มาปฏิสังขรณ์วัดใหม่ค่ะซึ่งพระครูทัชลักษณ์บริหารนะคะ ที่ได้รับนามนี้เป็นที่มาของการเข้ามาบริหารเข้ามาดูแลวัดแสนตุ้งคำว่าทัญชลักษณ์นะคะ แปลว่าวัดแสนตุ้ง ส่วนคำว่าบริหารนั่นก็หมายถึงกระบวนการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อที่จะนำเอาทรัพยากรที่มีอยู่ ทั้งบุคลากร วัสดุงบประมาณทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ